คลิปนี้เราจะมาแนะนำเครื่องมือการบันทึกหน้าจอโดยโปรแกรม OBS โปรแกรม OBS คือโปรแกรมสำหรับบันทึกวิดีโอและการถ่ายทอดสดลง Facebook ลง YouTube แต่วันนี้เราจะมาแนะนำเอา OBS มาบันทึกหน้าจอบันทึกสไลด์การบรรยายของอาจารย์ เช่น PowerPoint เป็นต้นครับ โดยตัวโปรแกรม OBS ครับ เข้าไปใน Google แล้ว search เลยครับ พิมพ์คำว่า OBS ก็จะขึ้นเว็บมานะครับ เว็บแรกคลิกเข้าไป สำหรับอาจารย์ที่ใช้ Windows ก็คลิกดาวน์โหลดเลยนะครับ ที่ Windows ใช้ Mac ก็ดาวน์โหลดที่ Mac โอ เอส หรือใช้ Linux ก็คลิกเลือกดาวน์โหลดได้เลยครับ สำหรับผมใช้ Windows ผมก็จะคลิกที่ Windows คลิกเสร็จโปรแกรมก็จะถามบันทึก ผมก็จะทำการบันทึก เพื่อนำตัวติดตั้งที่เราดาวน์โหลดมาติดตั้งลงเครื่องเรา เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราจะเริ่มทำการติดตั้งโดยคลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นโปรแกรมก็จะเด้งขึ้นมา เรากด next next ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็กด install สำหรับติดตั้งโปรแกรม โปรแกรมก็จะทำการติดตั้งลงเครื่องเราครับ จากนั้นกด finish เมื่อเราลงโปรแกรมเสร็จแล้ว นี่ก็จะเป็นหน้าจอของโปรแกรมที่เราทำการติดตั้งเมื่อสักครู่ครับ หลังจากที่เราลงโปรแกรม OBS แล้ว ก่อนที่เราจะบันทึกหน้าจอเราต้องตั้งค่าก่อน การตั้งค่าเราจะตั้งค่าทั้งหมด สี่ อย่าง อย่างแรกคือเพิ่มซอส อย่างที่สอง ตั้งค่าเสียง อย่างที่สาม ตั้งค่าการบันทึกว่าเราต้องการจะบันทึกลงในโฟลเดอร์ที่ไหน อย่างที่สี่ คือการตั้งคีย์บอร์ด shortcut เพื่อที่เราจะกดบนคีย์บอร์ดแล้วให้บันทึก อย่างแรกคือการเพิ่มซอส โดยซอสนะครับที่เราจะเพิ่มอยู่ที่ด้านล่างซ้าย ซอสนะครับ ตรงนี้ อาจารย์คลิกบวกหนึ่งครั้ง ขั้นแรกเราจะเพิ่มกล้องก่อน โดยเราจะเลือกที่ Video Capture Device คลิกหนึ่งครั้งกดโอเค ทีนี้กล้องก็จะขึ้นมานะครับ กล้องที่เราต้องการจะบันทึก พอกล้องขึ้นมาแล้ว ถ้าอาจารย์ท่านไหนมีกล้องหลายอันก็ที่ device นะครับ เลือก อันนี้คือที่ผมใส่คือเป็นตัว Microsoft นะครับ ผมก็จะเลือกที่ Microsoft จากนั้นกดโอเค กล้องก็จะขึ้นไปอยู่ในจอแล้วนะครับ อาจารย์สามารถขยายได้นะครับ จับที่มุมเหมือนเวลาเราแทรกรูปภาพใน PowerPoint เลย จับที่มุมยืดหดได้ ย้ายได้นะครับ ลากค้างย้าย ทีนี้อย่างที่สอง เราจะใส่หน้าจอ เพราะเราจะบันทึกหน้าจอ เราเลือกที่บวกที่ซอสเหมือนเดิมครับ ที่บวกซอสนะครับ เลือกเป็น Display Capture จากนั้นกดโอเค อันนี้คือจะเป็นหน้าจอที่เราจะบันทึกนะครับ คือตอนนี้เราเปิดหน้าจอของโปรแกรม OBS อยู่ จึงได้ขึ้นเป็นหน้าจอของโปรแกรม OBS แล้วก็ลูปไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราบันทึกที่หน้าจอทั้งหมดตอนนี้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราตอนเราบันทึกเราจะย่อลงแล้วก็ใส่โปรแกรมอื่นเข้าไป เปิด PowerPoint เข้าไป ก็จะไม่ลูปครับ จากนั้นกดโอเค ทีนี้ลองสังเกตกล้องเราหายไปแล้ว แต่ตามจริงกล้องเรายังอยู่ครับ แต่ว่ากล้องเราดันไปอยู่ข้างหลังของตัวหน้าจอ เราก็มาที่ซอสครับ มาที่ซอส คลิกหนึ่งครั้งที่ Video Capture เพราะมันคือกล้องของเรา กดลูกศรขึ้นไป นี่นะครับ มันสามารถเลื่อนขึ้นลงได้ คือตอนแรกกล้องแค่โดนตัวหน้าจอทับอยู่ อาจารย์สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้สลับได้ เราจะมาดูเรื่องการตั้งค่าเสียง โดยตั้งค่าเสียงเราก็คือที่เมนู Audio Mixer ตรงกลางล่าง การบันทึกเสียงค่า default ของโปรแกรมจะมี สอง อย่างคือ Desktop Audio และก็ไมค์นะครับ ตอนนี้ไมค์ดังแล้วนะครับ ที่ผมพูดอยู่ลายเสียงก็จะขึ้นตาม ตัว Desktop Audio คือ เวลาเราเปิดโปรแกรมต่างๆ เปิด YouTube เปิดอะไรที่ในเครื่องเรานะครับ ตัว OBS ก็จะบันทึกเสียงนั้นไปด้วย ถ้าไม่ต้องการอาจารย์ก็ที่ตรงนี้นะครับ ที่ลายของ Desktop Audio ที่รูปเครื่องหมายลำโพง คลิกหนึ่งครั้งเพื่อปิด ในกรณีที่อาจารย์ไม่ต้องการใช้เสียงมันนะครับ เข้ามาในการบันทึก แต่เสียงไมค์เราก็เปิดไว้ปกติ ทีนี้สำหรับอาจารย์บางท่านที่เสียบไมค์แยก ไม่ได้ใช้ไมค์ของที่เครื่องที่โน้ตบุ๊ก อาจารย์จะเซตมัน อาจารย์มาที่ช่องไมค์นะครับ เลือกที่เฟือง คลิกหนึ่งครั้งเลือก Property หลังจากที่เราเลือกตัวเฟืองเสร็จแล้วจะปรากฏหน้าจอ Property for Mic ขึ้น ทีนี้เราจะเลือกไมค์ที่ Device ครับ ผมมี device สองอย่างคือ ตัวไมค์จากกล้องเว็บแคม กล้องเว็บแคมที่เราเห็นกันอยู่นี่ กล้องเว็บแคมตัวนี้มีเสียงด้วยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ Line In ผมใช้ไมค์แยก แต่ผมเสียบเข้าช่อง Line In สำหรับอาจารย์ที่ใช้ไมค์ของโน้ตบุ๊ก โปรแกรมจะตั้งเป็น default มาให้ อาจารย์ไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็คือโปรแกรมเขาจะเลือกของเขาเอง เพราะว่าอาจารย์มีไมค์อันเดียวที่โน้ตบุ๊ก เขาก็จะเลือกเป็น default หรือถ้าอาจารย์เสียบเพิ่ม อาจารย์ก็เข้ามาที่นี่นะครับ property for mic แล้วก็เลือกได้ว่าอาจารย์เสียบไมค์อะไรเข้าไปที่ช่องไหน ของผมเลือกเป็น line in นะครับ เพราะผมใช้ไมค์แยก ผมเข้าช่อง line in จากนั้นผมกดโอเค และอย่างสุดท้ายของการเซตเสียงคือระดับความดังของเสียง อาจารย์พยายามพูดอย่าให้เข้ามาความดังครับ อย่าให้เข้ามาในเส้นสีแดง ขีดแดง เข้ามาในขีดเหลืองได้ครับ รับได้ แล้วก็อย่าให้เบาเบามากเกิน สีเขียวนี่ถ้าขึ้นนิดเดียว เวลานักศึกษาไปเปิดก็คือ มันจะเบามาก นักศึกษาก็จะเร่งเร่งเท่าไหร่ เสียงก็ยังเบาอยู่ครับ อาจารย์พยายามพูดให้มีความดังเข้ามาใกล้ขีดเหลือง หรือเข้ามาในขีดเหลืองนะครับ หลังจากที่เราเซตภาพ เอาซอสภาพใส่เข้าไปแล้ว ตั้งค่าเสียงแล้ว ทีนี้เราพร้อมบันทึกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะบันทึก มีอีกสองอย่างที่เราต้องเตรียมคือ อาจารย์ต้องเลือกโฟลเดอร์ของวิดีโอว่าวิดีโอที่เราจะบันทึกจะเก็บไว้ที่ไหน อาจารย์มาที่ Setting ด้านล่างขวา คลิก Setting หนึ่งครั้ง อาจารย์ดูที่เมนู Output ครับ จากนั้นที่ Recording นี่นะครับ Recording Path อาจารย์ browse เลือกนะครับว่าต้องการจะบันทึกที่ไหน ทีนี้ browse เข้ามาเสร็จก็ตั้งโฟลเดอร์ครับ ผมสร้างโฟลเดอร์แล้วครับ ผมต้องการจะให้เก็บไว้ในโฟลเดอร์นี้ จากนั้นผมเลือก select folder จากนั้นที่ Record Format ครับ เลือกเป็น เอ็ม พี โฟร์ เนื่องจากขนาดไม่ใหญ่และความคมชัดใช้ได้นะครับ หลังจากที่เราเซตเสร็จแล้วนะครับ สองอย่าง ทั้งตัว Browse Video ว่าจะเก็บไว้ที่ไหน ทั้ง Recording Format เลือกเป็นนามสกุล เอ็ม พี โฟร์ จากนั้นกดโอเคสำหรับการสร้าง Keyboard Shortcut เราสร้างเพื่อกดปุ่มบนคีย์บอร์ดของเราเพื่อให้บันทึกหน้าจอและ Stop การบันทึกวิดีโอหน้าจอ สาเหตุที่เราต้องใช้ตัว Keyboard Shortcut เพราะว่าเพื่อให้ได้ภาพของสไลด์ โดยที่วิดีโอของเราไม่ติดโปรแกรมต่างๆ ไม่ติดภาพหน้าจออย่างอื่นที่เราไม่ต้องการ สำหรับการตั้ง Keyboard Shortcut ไปที่ Setting ครับ เลือก Hotkey หลังจากนั้นที่ Start Recording ผมจะตั้งตัว shortcut คือกด Control และผมจะกดเลขหนึ่ง เมื่อผมต้องการเริ่ม Record ผมจะกด Control บวกเลขหนึ่ง เมื่อผมต้องการ Stop Recording ผมจะกด Control สอง เลขสอง เมื่อต้องการ Pause นะครับ Pause Record ผมจะกด Control สาม เมื่อผมต้องการจะ Unpause ผมจะกด Control สี่ นี่นะครับก็คือจะเป็นเลขที่ผมจะกดนะครับ เวลาผมจะเริ่ม Record หรือทำการ Stop ทำการ Pause โดยผมจะหลีกเลี่ยงการใช้ตัว shortcut ที่เป็นตัว shortcut ของโปรแกรมนั้นๆ ที่อาจารย์ต้องการบันทึกครับ จากนั้นกดโอเคทีนี้เราจะไปเปิดโปรแกรม PowerPoint ทีนี้เราพร้อมจะบันทึกแล้ว เราจะเปิด PowerPoint ขึ้นมา เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นกด Slide Show ให้เต็มจอไว้ ตอนนี้เราพร้อมที่จะเริ่มทำการบันทึกการบรรยายของเราแล้วนะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วคำสั่งที่ผมตั้งไว้ตัว Keyboard Shortcut คือ Ctrl หนึ่ง เพื่อบันทึกผมกด Ctrl หนึ่ง ตอนนี้โปรแกรมจะทำการบันทึกอยู่นะครับ ก็บรรยายอาจารย์ก็บรรยายไปเลยเรื่อยๆ จนจบการบรรยาย อาจารย์ต้องการ stop ที่อาจารย์ตั้งไว้สำหรับผมคือ Ctrl สอง อันนี้คือผมหยุดนะครับ หยุดการบรรยายแล้ว ทีนี้ผมจะกลับไปที่ตัววิดีโอที่ผมบันทึกไว้ ที่เราตั้งค่าไว้ก็คืออาจารย์เบ้าเลือก Record ไว้ที่ไหนสำหรับผมเลือกที่ไดดีทดลอง OBS ที่เราตั้งไว้ในโปรแกรม OBS ครับ ที่เราตั้งไว้ตรงนี้ครับ Setting Output นี่นะครับ Record Path เราบันทึกไว้ที่ไหน เราเข้าไปดูครับ ผมได้ดี ทดลอง OBS นี่คือวิดีโอที่ผมทำการบันทึกล่าสุดนะครับ ตัวนี้คือที่ผมลองทดลองครั้งแรก อันนี้ที่บันทึกเมื่อสักครู่ ทีนี้เราก็เปิด
ตอนนี้โปรแกรมจะทำการบันทึกอยู่นะครับ
นี่ครับ ก็จะเป็นวิดีโอที่เราบันทึกอยู่เมื่อสักครู่
ก็บรรยายอาจารย์ก็บรรยายไปเลยเรื่อยๆ
อาจารย์ก็สามารถนำไปโพสต์ลง
จน
YouTube ลง
จบการบรรยาย อาจารย์ต้องการ stop
ลงใน KKU e-learning ของอาจารย์ในรายวิชาของอาจารย์ได้ครับ
อาจารย์ตั้งไว้สำหรับผมคือ Control สอง
ทีนี้ก็เสร็จแล้วครับ ขั้นตอนการบันทึกวิดีโอด้วยโปรแกรม OBS ของเรา